หลังจากที่ห้าโตตีนแล้วเนาะทุกคนเนาะเฮามันจะมาตัดความล้ำกับโตเลยจ้าก็คือนี่เมนูจะเอาแบบซีเดอร์นี่แปะตีนใช้กันทุกคนนี่แปะตีนใช้กันให้มันเพียงเพียงแปะตีนใช้กันไปจ้นี่พื้อนอันนี้ชิ่นคนจอยเนาะคนจอยเอวเสเท้ายสามสิบหกปลายหลังจากนั้นเ้าก็วเวขึ้นมาทุกคนนี่มันจะเวขึ้นมาแบบซีเออแล้วห้าก็จะมาตัดล้ำการที่แปว่าเทกตัดล้ำก็คือจะเทกเอาตแต่ทั้งตีนขึ้นไปเลยเนาะนี่นี่ ไป,ไปตีนขึ้นไปเลยทุกคนคือแพ้ 8, ทั้งตีนขึ้นไปเลยเพียงเพียงกันแบบนี้ทุกคนแล้วเก็ขึ้นมาล้าลูกค้าสามจิบสามนี่สามจิบสามจะได้อยู่นี่สามจิบสามจะเอาเพื่อนยิบเครื่องนี้เราเป็นแามสามจิบสามเครื่องเด้อทุกคนเด้อนี่แล้วเอาก็จะแทใไตแทสามสิบสามตึง แล่าก็จะขีดเนาะนี่ขีดขีดแล้วเล่าก็จะตัดออกนี่อยากได้มีตัดเข้ามีตัดทามีตัดดีต้องมีตัดที่หันเปนหนุ่มทุกนั้นเลยทุกคนเลยนี่มีตัดขาขนาดเลยมะตัดไปจนซุดเลยอันนี้คือตัดความล้ำสิ้นเลยนี่โอเคหลังจากได้ความล้ำแล้วก่อนที่จะเข้าเซฟเราจะมาโกดบนความกว้างของชิ้งก็คือ ทอดเทมุดอ่องเนาะทอดเทมุดอ่องแล้วก็เฮาจะมาแผดตีนกับทั้งทั้งกับทั้งหัวซิมนรือทอกันบอเพราะว่าเฮาจะซอกความกว้างซิ่นเนาะซอกความกว้างซิ่นว่ามันทอกันบอลทุกคนก็โดยกันเป๊ะแพ่ซิ่นตัวนี้นี่ยเห็นบหมให้มันเพียงกันแล้วเฮาก็มาเบิ่งทั้งๆๆๆทั้งเฮามาเบิ่งทั้งพี่ เพียงกันบอทุกคนถ้าว่าแบบนี้มันท้อกันก็โอเคเนาะนี่เห็นเหมาะความกว้างของมันท้อกันแบบนี้ก็โอเคแล้วค่ะไปยิบเกตไดเดอร์ทุกคนเนาะผู้ใดสนใจอยากเที่ยนยิบเครื่องยิบของเนาะอยากเป็ยนยิบเครื่องฝากแนะนาฝากเทียนฝากเบิ้องคสอ,ออนไลน์เมนูไดเดอร์ฝากติดตามเฟซโซนออนไลน์เนาะเฟซ เมนูสอนยิบเครื่องเนาซื้อเฟตเมนูสอนยิบซินเนะาะเฟตเมนูสอนยิบซินทุกคนฝากที่ตามไรเดอร์เนาะหรือว่าผู้ใดที่แบบว่าอยากเป็นเนาะอยากยิบเครื่องเป็นเอออยากอันยิบเครื่องงามอยากยิบซินงามฝาก คอสออนไลน์เด้อทุกคนเด้อบอกเลยว่าคอสเมนูอาร์ตแนนอาร์ตเต็มเนาะมีทุกไซมีหลายไซแห้งทุกคนและจะมีวิธีการเข้าหัวจะมีวิธีการแทะความกว้างจะมีวิธีการต่อตีจะมีวิธีการไล่เก็ดจะมีครบทุกอย่างอยู่ในหันทุกคนเนาะสอนตั้งแต่ทำาอิดจนหอดการใส่คอใส่แข่การรีดมันอย่างต่างๆเนาะฝากติดตามเด้อผู้ใดที่อยากเขียนอยากเป็นนิบเครื่องนิดซินเนาะให้สวยให้งามให้เป๊ะแบบง่ายแบบง่ายสบายเนาะอย่าลืมคอสเมนูแล้วก็อย่าลืมติดตามเฟซเมนูเด้อทุกคนเด้อ